บรรยากาศวันแรก ของปีใหม่ หน้าบ้าน สวัสดีปีใหม่วันพุธที่ 1 มกราคม 68 ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10:42 น.ก็คือตื่นมา หลายรอบแล้วก็มาเห็นว่าตอนเช้าเนี่ย ช่วง ท่อนบนเนี่ย กล้วยไม้หวายเขาไม่โดนแดดเลยเนาะเราก็เลย ลากจากตรงนี้ตึ๊ดๆๆๆมารับแดด ตรงหน้าบ้าน เนาะให้ได้แดดบ้างแล้วตอนดึงมาตะกี้ทำกิ่งหัก <laughs> นะ แต่ช่วงนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีคืนวันศุกร์ที่ 3 มกราคม 68 นี่หาทำอีกแล้ว สืบเนื่องจากที่เราบอกว่า กล้วยไม้ของเราอันเนี้ย คือท่อนบนเขาจะไม่ได้รับแสงแดดใช่ไหมคือแดดมันไม่ถึงเราก็ต้องลากเขาไปรับแดดตรงนู้น แต่คราวนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนใหม่เราซื้อเป็น ที่แขวนเสื้อผ้าเนาะเป็นแบบประกอบเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะอลูมิเนียมชุบเหรอเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วเราก็ เอาไฟส่องอะมาแขวนแบบนี้แทน อันนี้ก็คือเพื่อให้ส่อง ให้ได้คุณกล้วยไม้ท่อนบนนะ หาทำนี่กำลังคิดอยู่ว่าอันนี้เราจะย้ายดีไหมนะ เพราะว่าแดดไม่พอไง ไปอยู่ตรงนี้ก็แดดแรงเกิน ตรงนี้ก็แดดน้อยไปเฮ้ยชีวิต โอเคเสร็จสิ้นภารกิจหาทำสำหรับคืนนี้ ไฟอันนี้เราก็ไว้ที่เดิมนะไม่ได้ถอดอะไรก็ให้เขาสาดไฟไปทางนู้น นี่แล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จัดไว้แบบนี้ เดินเข้าออกได้แบบนี้ ชิวๆนะ นี่เดินเข้าออกได้แบบนี้ คุณกล้วยไม้คุณบอนสี คุณต้นไม้ทางนี้เนาะก็จะได้แดดแบบนี้ได้แสงแบบนี้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันเสาร์เดี๋ยวดิฉัน รดน้ำใส่ปุ๋ยให้นะคะ วันนี้ก็ ทำ แสงแดดให้กับพวกคุณก่อน ส่วนอันนี้ก็ ครอบไว้ ครอบปลั๊กไฟไว้นะ ภารกิจหาทำยามค่ำคืน ทำไฟส่องคุณกล้วยไม้ เนื่องจากว่ามันสูงแล้วแดดเขาส่องไม่ถึงนะ เป็นไอเดีย เผื่อมีเพื่อนๆสนใจ <laughs> เอา สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 68 เช้านี้ตื่นลงมาแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้ก็ 6:38 น.เนี่ย แล้วจะไม่ให้หลงรักคุณยี่โถได้อย่างไร ดอกดกมาก ออกดอกตลอดตลอด ยี่โถของเราเป็นยี่โถแคระนะ เพราะว่าถ้าเป็นยี่โถธรรมดาปกติป่านนี้น่าจะสูงท่วมหัวแล้ว ซึ่งเราแบบปลาบปลื้มมากและชอบมาก เรารู้สึกว่าคุณทองอุไรนี่อาการไม่ค่อยสู้ดีนะ ยังไงเนี่ย รู้สึกว่า มันดูกรนๆแปลกๆอยู่นะคุณทองอุไร เช้านี้เราว่าเราจะมีขยับตำแหน่งกระถางนิดหน่อย เราจะ สลับเอาคุณพุทธซ้อนมาไว้ฝั่งนี้ เพราะว่า กิ่งก้านเขามันโย้มาทางนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาพนักงานเก็บขยะมาเดี๋ยวจะลำบาก เดี๋ยวจะแบบ ต้นไม้เราจะไปเกะกะการทำงานของเขาเนาะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะ มูฟโยกเอาคุณผกากองสีชมพูมาแทนเนาะ สลับตำแหน่งกัน อุ้ยนี่ คุณเยอบิราสีแดงกำลังมีตุ่มดอกที่2หรือเปล่านะ ส่วนอันนี้เป็นสีขาวที่เราย้ายมา โอ้โอ้โอ้ลืมอวด เช้านี้คุณชบาแมนดาริน บาน2ดอกนะ เราสังเกตชบาแมนดารินเนี่ย เขาจะบานแต่เช้าเลยนะ บานเร็ว แต่ไม่เหมือน ชมพูฮอตพิงค์ ชมพูฮอตพิงค์จะบานสาย สายนี่คือแบบ 8โมง 9โมงเช้าไปแล้วอะถึงจะเริ่มบาน เหมือนอันนี้นี่ ชบาชมพูฮอตพิงค์ดอกนี้ เราว่าน่าจะบานสัก9 โมงละมั้ง แต่คุณแมนดารินแบบฉันไม่รอแล้วนะฉันบานก่อนโรยก่อน <laughs> ฉันบานก่อนโรยก่อน นี่อันนั้นอยู่สูงเชียว <coughs> เดี๋ยวพอขยับ <coughs> ตำแหน่งกระถางเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยให้กับแก๊งนอกบ้านก่อน เพราะว่าอันนี้เรากะว่าเราจะตั้งไฟส่องต้นไม้ไว้อีกสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ให้คุณต้นไม้ได้ แสงแดดสังเคราะห์ตรงนี้บ้างอะไรบ้างอีกสักพักหนึ่ง คุณเยบิราสีเหลือง คุณไหวไหมคะ ไหวไหมคะ สู้ไหมเนี่ยฮะ สู้ปะ แล้วเยบิราสีชมพูกะปิล่ะ ยังสู้ไหม ยังสู้ไหมคะ โอเค เริ่มปฏิบัติการยกย้ายได้ ยกย้ายแบบเบาๆนะวันนี้ โอ้ย สีส้ม สีส้ม ยกจัดขยับแล้วได้แบบนี้แล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้ที่มันเวิ้งขึ้นมา เราก็เลยไปเอาคุณกระถางดอกโบดินมาเทิร์นไว้บนขอบของกระถางนะ แบบนี้ตั้งไว้ ก็เลยจะได้เป็นการเปิดเวิ้งไว้แบบนี้ เฟฟ นี่ เดี๋ยวจะเอาลวดไป ผูก ป้ายนี้ไว้ให้เขาสักนิดนึง หลุดมาแล้ว จริงๆอันเดิมที่มันยังเกี่ยวอยู่ เราก็เป็นคนผูกไว้ให้นะ อันนี้ก็หลุดอีกแล้ว ตรงนี้เปิดเวิ้งรับแดดนะ ตรงนี้จะทึบไปหรือเปล่านะ ขึ้นมารดน้ำใส่ปุ๋ยให้กับคุณนอรีนนะ นางก็ดูโตขึ้นเยอะมากๆเลย นี่ก็อยู่ที่ระเบียงชั้น3 เช้านี้เราก็คือใส่ปุ๋ยเม็ด 21 74 นะ ให้กับคุณต้นไม้ของเราทุกต้นเลย เสร็จแล้วปุ๊บ แก๊งบอนสี เสาร์นี้เราใส่คาราเดียมบลูม แล้วเราก็สำหรับคุณกล้วยไม้เราก็ใส่ มีปุ๋ย บำรุงดอกนะที่เราใส่ให้ แล้วเราก็มีปุ๋ยสีเทพอยู่ เหมือนคุ้นๆว่ามันจะเป็นจุลินทรีย์สูตรหนึ่ง แต่เราก็จำรายละเอียดไม่ได้แล้วนะ ก็ปุ๋ยสีเทพนี่ก็ตั้งแต่เราปลูกกุหลาบนะ แต่ตอนนี้ก็ กุหลาบไปหมดแล้ว เหลือแต่ปุ๋ยเนี่ยที่ยังต้องเอามาใช้อยู่นะตอนนี้นะ อ๋อ คือร้องใหญ่เลย เดี๋ยวมาไม่ออกไปจ้า นี่ คุณโนรีนที่ระเบียงชั้น3ก็จะได้แดดเป็นต้นแรกของบ้านเรานะ ตอนนี้เวลา 8:16 น.จบเสร็จสิ้นงานสวนเสาร์แรกของ ปีใหม่เนาะ 2568 ตอนนี้ก็ 8:26 น.เราก็จะมีแก๊งในบ้านก็จะ โยกปรับ สลับ กระถางของคุณกล้วยไม้หวายนิดนึง นี่แล้วเราก็มาเห็น คุณไอริสสีม่วง คืออันเนี้ยแตกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีอันนี้กำลังแตกใหม่ แตกเก่ง แตกใบเก่ง แล้วเมื่อไหร่จะมีดอก จะมีดอกให้ชมไหมเนี่ย คุณไอริสเนี่ย คุณนกพิราบ คือกระเบื้องหลังคาโปร่งแสงของเราวันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆพลาสติกเนาะ เวลานกเขาบิน landing มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังปึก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  แล้วก็ชอบ landing ตรง หลังคาโปร่งแสงนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น คุณอนุบาลบอนสีก็ดูมาง้องมาแง้งนะ เราก็ไม่แน่ใจว่า จะรอดจะอะไรกันไหม แต่ก็ยัง เลี้ยงเขาต่อไป บรรยากาศหน้าบ้าน 8:30 แล้ว แดดยังไม่มาถึงหน้าบ้านเราเลย ส่วนนี้ให้ดู ปึ๊บ หน้าบ้านเราตอนนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือมีคุณแก๊งต้นไม้ของเรา แล้วก็มีคุณรถบิ๊กไบค์ของคุณแฟน แล้วก็เป็นโซน เก็บอุปกรณ์งานสวนทุกอย่างของเราอยู่ในตู้ ตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วก็มีตรงนี้ นี่เป็นแก๊งโคมไฟส่องต้นไม้ อันนี้เสียแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไว้บริจาค วันที่ 8 กุมภาเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเพิ่งซื้อเสามาใหม่ อันนี้ต้องประกอบเองนะ แล้วเราก็เอามาแขวนแขวนแขวน บรรยากาศหน้าบ้าน ดูแก๊งนอกบ้านสิ คุณชบา ดูสิ นี่คุณชบาชมพูฮอตพิงค์เพิ่งจะเริ่มแย้ม ดูทรง 10 โมงแล้วละมั้ง บานช้า โอ้ย สวยงาม ร่มรื่น แก๊งหน้าบ้าน ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวไว้ถ้าวันไหนคุณแฟนมาบ้านดึกๆก็จอดรถในบ้านได้เลย นะ เราวางแผนไว้หมดแล้ว อัปเดตสวนปีใหม่ ทำสวนวันแรกของปี 2568 เดี๋ยวตอนช่วงตอนเย็นเราก็เอาไฟส่องต้นไม้มาตั้งนะ เราอาจจะมูฟไฟหลอดเนี้ยไปติดที่เสานะ แล้วก็ส่องมาฝั่งนี้ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง โอเค งั้นสำหรับเสาร์นี้เราก็จบเสร็จสิ้นภารกิจงานสวนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะ
แหมกื้อเองนี่ นอนสบายเหลือเกินนะ แหมนอนขาชี้ฟ้าชี้เฟ้อนะ ฮะกื้อ เองนี่ นอนสบายเลยอยู่ในกรง ถ้าเป็นช่วงกลางวันถ้าเราไม่ได้ติดทำงานอะไรใช่ไหม ก็จะขึ้นไปกอดนวลเนียเล่นกันในห้องนอน แต่ถ้าหากเกิดเราทำงานบ้านมีอะไรทำช่วงกลางวันเนี่ย กื้อก็จะมานอนในกรงเนี่ยนอนแผ่เนี่ย ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ไม่รู้เราลงมา ก็เห็นกื้อเขานอนแบบนี้แหละ เราก็กินข้าวตอนบ่ายโมงเนาะ นี่กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ ก็ยังนอนอยู่ ถึงว่าสิช่วงกลางคืนนี่ กวนหมามิสุดๆ อีแสบเอ้ย
ลงถ่ายฉากขึ้นชก
มนุษย์แมวนี่ นอนทั้งวัน ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบ แล้ว กื้อก็เหมือนรู้เลยนะ ว่าพอหมามิตั้งกล้องถ่ายกือกือปุ๊บ ตื่นปั๊บ ทั้งที่เมื่อกี้นอน โอ้โห นอนหัวทิ่มหัวตำ นอนทั้งวัน อิจฉาจริงแมวเนี่ยฮะ ไม่ต้องทำมาหากิน กินอิ่มนอนหลับ ขี้เยี่ยวมีคนเก็บให้ ฟินเหลือเกินนะเองอะฮะ มันไส้มันไส้
คืนวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 68 อัปเดตเสาไฟส่องคุณกล้วยไม้ไม่เลิก เมื่อตะกี้ก็คือมาถึง เราก็ย้ายโคมไฟนะ แต่เดิมอันเนี้ยมันอยู่ด้านนี้ แต่อันเนี้ยที่แต่ก่อนฉายด้านเนี้ย อันเนี้ยมันจะไฟอ่อน แล้วก็ LED ดับไป 3 เม็ด ก็เลยสลับเอาที่ไฟอ่อนอะมาฉายด้านนี้แทน แล้วเอาอันที่ไฟเข้มอะมาสาดใส่คนกล้วยไม้ให้เต็มที่กันไปเลย หวังว่าเป็นแสงที่ได้ผลนะ หวังว่านะ ไม่รู้จะช่วยได้มากหรือน้อยเพียงใด หรือเป็นแค่ผลทางใจก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอดูกันหลังจากนี้ เสร็จแล้วก็ไฟอันนี้แต่ก่อนมัดไว้ตรงด้านนู้นก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทน ก็สาดมาอย่างนี้ สาดมาอย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่สาดมาอย่างนี้นะ แดดไม่พอ แดดไม่เอื้อ <coughs> แต่อยากปลูก ก็ต้องพยายามสรรหาวิธีนะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วตอนเช้าก็ยกเก็บ ครีเอทสุดๆ